เฮโยทุกคนเคยสังเกตกันไหมว่าเกือบจะทุกๆเผ่าทุกคนมันจะมีหมัดคู่กับเผ่านั้นๆนะทุกคนหรือพี่คิดไปเองหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่นะครับทุกคนที่พี่สังเกตมาทุกคนอย่างเช่นเผ่ามนุษย์ใช่ไหมมันน่าจะคู่กับหมัด Super Human V2 นะครับทุกคนใช่นะครับทุกคนเผ่าหนึ่งละกันนะทุกคนอีกเผ่าหนึ่งก็น่าจะเป็นทางด้านเผ่า มิง V2 นะครับไม่ใช่เผ่ามิง V2 <laughs> เผ่ามิง V4 นะครับทุกคนก็จะคู่กับหมัดอิเล็กโต V2 นะทุกคนมันอาจจะเป็นไปได้หรือเปล่าทุกคนว่าในอนาคตนะครับทุกคนมันจะมีหมัดใหม่ๆเข้ามาเพิ่มอีกนะครับทุกคนอย่างเช่นไอเผ่าที่พี่ใช้อยู่นะณตอนนี้นะทุกคนก็จะเป็นเผ่าสกายเปียนะทุกคนก็จะ มีหมัดใหม่ที่กำลังจะเข้ามาเร็วๆนี้นะครับทุกคนจะเป็นทางด้านหมัดนางฟ้านะครับทุกคนใช่ครับเดี๋ยวพี่จะพาไปดู spoil นะวันนี้นะทุกคนหมัดนางฟ้าทุกคนว่ามันจะเป็นรูปร่างลักษณะยังไงนะทุกคนของหมัดนางฟ้านะทุกคนแล้วก็อัปเดตอีกอย่างหนึ่งนะครับทุกคนที่แบบไอเชื่อโคตรแบบเซอร์ไพรส์นะทุกคนแต่ไม่รู้นะครับทุกคนว่ามันจะเป็นข่าวจริงหรือข่าวปลอมนะครับทุกคนทุกคนยังไม่นับรวมกับอีกเผ่าหนึ่งนะครับทุกคนก็จะเป็นทางด้านเผ่าไซบอร์กนะครับทุกคนในอนาคตน่าจะมีทางด้านหมัดไซบอร์กหรือเปล่าอันนี้คือไม่แน่ใจเหมือนกันนะทุกคนเพราะว่ามันยังไม่มี spoil มานะครับทุกคนเดี๋ยวพี่ขอมา spoil หมัดนางฟ้ากันก่อนเลยนะครับทุกคน <laughs> เปิดคลิปมากูก็ง่ายๆเลยนะ <laughs> เชื่อง่ายจริงนะทุกคนมาครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะพาทุกคนไปดูนะทุกคน spoil ใหม่ของทางด้านอะไรนะ spoil อัปเดตละกันทุกคนมันจะเป็นทางด้าน spoil อัปเดตนะทุกคนน่าจะเป็นทางด้านรูปลงรูปหลุดต่างๆนะทุกคนของอัปเดตหน้าที่กำลังจะถึงเร็วๆนี้นะครับท่านผู้ชม มาครับทุกคนอันนี้ก็จะเป็นทางด้านหน้าตารูปร่างลักษณะของ ไอคอนเขาเรียกว่าไอคอนใช่น่าจะเป็นทางด้านไอคอนหมัดใหม่นะครับทุกคนนี่ครับก็จะเป็นหมัดนางฟ้าอันนี้ไม่ชัดนะครับทุกคนแต่แบบรูปชัดๆมันก็จะเป็นรูปนี้นะครับทุกคนดูดีเช็ดเคคือแบบ ไอ <gasps> เชี่ยคือแบบเท่จัดนะทุกคนดูนะครับทุกคน <laughs> อันนี้เขาน่าจะเอามาจาก ไอที่แอดมินเขาลงคลิปมานั้นนะทุกคนเดี๋ยวพี่ไม่เอาให้คนดูน่าจะ ได้ดูน่าจะแบบรู้แล้วนะครับทุกคนนี้คือพี่มาบอกเฉยๆนะครับทุกคนเผื่อแบบใครที่ยังไม่รู้นะทุกคนอันนี้ก็จะเป็นรูปร่าง รูปแบบการต่อสู้ใหม่มาพร้อมกับอัปเดตนี้นะครับทุกคนก็คือน่าจะเป็นทางด้านอัปเดตของผลมังกร revamp rework ใหม่นะครับท่านผู้ชมมาทุกคนเราก็จะอยู่ในทวิตเตอร์อีกอันนึงนะครับทุกคนก็จะเป็นทางด้านทีมงานของแอดมินใน map Blox Fruits นะครับทุกคนก็จะเป็นรูปร่างลักษณะนี้เลยนะทุกคนไม่ใช่รูปร่าง <laughs> ก็จะเป็นรูปแบบนี้เลยนะทุกคนที่เขาได้ทำการโพสต์เมื่อนานมาแล้วทุกคนแต่พี่แบบไม่ได้เอาให้ดูเฉยๆนะทุกคนก็จะเป็นทางด้านเขาน่าจะเป็นทางด้านคนนี้หรือเปล่าชาฟี่ถ้าพี่อ่านผิดอ่านถูกก็ขอโทษขออภัยด้วยนะทุกคนที่เขาได้ทำ พวกเยอะๆเลยนะทุกคนเขาทำแบบหลายอย่างเลยนะทุกคนอย่างเช่น พวกผลใหม่นะทุกคนผลไดโนเสาร์ หรืออะไรต่างๆนะครับทุกคนที่พี่น่าจะยกตัวอย่างไม่หมดหรอกนะครับทุกคนนี่ครับก็จะเป็นรูปร่างลักษณะ skill ของหมัดใหม่นะทุกคนดูดิก็จะเป็นมีปีกไอ้นางฟ้าตอนใช้หมัดหรือเปล่าอันนี้เขาน่าจะยังทำไม่เสร็จนะครับทุกคนเนี่ย และยังมีอีกอย่างอื่นที่ข้าพเจ้าทำอยู่ซึ่งมันเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ด้วยมันคืออะไรอ่ะสิ่งศักดิ์สิทธิ์อ่ะ มันคืออะไรวะน่าจะเป็นทางด้านเกี่ยวกับหมัดนางฟ้าอะไรนางฟ้านี่แหละครับทุกคนดูนะดูดิ skill เป็นแสงทองทองแล้วก็มีพระจันทร์เอามาไว้เพื่ออะไรวะ <laughs> ใช้หมัดได้ตอน full moon เหรอ น่าจะไม่ใช่อันนี้คือแบบไม่ใช่นะทุกคนนี่คือพี่พูดไปงั้นแหละครับทุกคนแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะทุกคนอย่างสุดท้ายแล้วทุกคนก็จะเป็นทางด้านอันนี้เลยนะครับทุกคนโอ้พระเจ้า what โอ้ what the fuck ทุกคนสังเกตดีๆนะทุกคนมันจะแปลว่าทะเลสี่นะทุกคนเนี่ยมันจะเป็นทะเลที่4นะครับทุกคนคือมันเป็นรูปแบบนี้นะทุกคนเฮ้ยทุกคนคิดดูนะทุกคนอันนี้คือแบบน่าจะอัปเดตหน้ามาน่าจะมีทะเลที่4เฮ้ยนี่ถ้าปกติมันจะมีทะเลที่นี่ครับทะเลที่2ทะเลที่3อะไรแบบนี้ไงครับทุกคนทะเลที่1 2 3มันจะเป็นรูปร่างลักษณะแบบนี้นะทุกคนแต่นี้ก็จะเป็นทางด้านรูปหลุดนะทุกคนก็จะเป็นทะเลที่4นะทุกคนเฮ้ยคือแบบเกินไปเปล่ามีทะเลที่4อ่ะทุกคน <laughs> เชี่ยคือแบบมันมีทะเลที่4ด้วยทุกคนคิดเอานะทุกคนคือมันจะแบบมันต้องแบบไปล่าทะเลที่1ล่าทะเลที่2ทะเลที่3อะไรอย่างเงี้ยโอ้โหตายเลยนะครับทุกคน <laughs> นี่ครับทุกคนนี่รูปชัดๆนะทุกคนของหมัดใหม่ทุกคนเนี่ยดูดิเยสเท่ๆนะทุกคนเท่นะแล้วก็มีอะไรอีกบ้างวะพี่ลืม อันนี้ไม่มีอันนี้น่าจะเป็นกิจกรรมคิดมงคิดหมัดนะทุกคนแล้วก็เป็น อันไหนวะ อันนี้ <laughs> อันนี้มันอันนี้เฉยครับมันบั๊กเฉยนะทุกคน <laughs> อย่าไปหาใส่ใจทุกคนมันบั๊กเฉยครับ อันนี้มันเป็นบั๊กนะทุกคนบั๊กของทางด้านผลฟีนิกซ์นะทุกคนเขาน่าจะทำอะไรของมันสักอย่างนี้แหละครับทุกคนมันเลยบั๊กเป็นแบบนี้นะครับทุกคน มาทุกคนก่อนที่เราจะไปนะครับทุกคนเราจะมาสุ่มผลกันก่อนนะครับทุกคนคือพี่มีสูตรสุ่มผลนะครับทุกคน <laughs> คือสูตรนี้จะเป็นทางด้านสูตรอัปเดตใหม่ล่าสุดเลยนะทุกคนที่แอดมินเขาได้บอกพี่มานะทุกคน มันเป็นสูตรสุ่มผลแบบไอ้เหี้ยเอ้ยคือแบบได้ผลดีๆอะครับทุกคนไม่เกลือแน่นอนนะครับทุกคนสูตรก็จะมีดังนี้นะทุกคนทุกคนอย่าไปหาลอกเลียนแบบหรือจะไปหาบอกใครนะทุกคนคือแบบเป็นความลับนะครับทุกคน <laughs> สูตรนี้ก็จะมีอยู่ว่าให้ทุกคนมารีเผ่านะครับทุกคน นี่ครับมารีเผ่าตรงนี้เลยนะครับ ปึ๊บนี่ครับเราก็จะได้เผ่ามนุษย์เงือกนะหรือเผ่าอะไรก็ได้นะทุกคนขอแค่รีเผ่านะครับทุกคนคือประเด็นกูไม่อยากได้เผ่าสกายเปีย <laughs> เลยรีเผ่านะแต่ก็ช่างเถอะครับทุกคนอันนี้คือมันเป็นสูตรนะครับทุกคนแล้วเราก็วิ่งรอบคาเฟ่นะทุกคนวิ่งรอบคาเฟ่ประมาณ หนึ่งรอบนะครับทุกคนนี่ครับวิ่งรอบมันเลยนะทุกคนวิ่งรอบปึ๊บปึ๊บพอเราถึงหนึ่งรอบแล้วนะทุกคนทุกคนก็มาข้างบนนี้นะครับทุกคนทุกคนมาข้างบนนี้แล้วเราก็เดินมาตรงนี้เลยนะทุกคนมาหาไอ้คนสุ่มผลนะทุกคนปึ๊บแบบนี้ทุกคนแล้วเราก็มองหน้ามันประมาณ3วินะทุกคน1 2 3ปึ๊บนี่ครับทุกคนพอเรามองหน้ามัน3วิแล้ว ทุกคนก็มาสุ่มผลเลยนะทุกคน เฮ้ยมา เราขอให้ได้ผลดีๆได้ผลดีๆคือสูตรนี้คือมันได้ผลดีๆแน่นอนนะทุกคน100%นะทุกคนมา3 2 1ปึ๊บ ปึ๊บ เฮ้ยเฮ้ยผลดีผลดี โอ้ โอ้ ผลอะไรเนี่ย ไอ้เชย คือมันผลอะไรเนี่ยคือมันผลดีแล้วเหรอทุกคน โอ้ชิบหายโอ้ข่วยเอ้ย เอาแล้วนะครับทุกคนถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของพี่นะสำหรับพี่ก็ขอตัวลาเท่านี้ละครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย